ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์นครแว่นครับ
ก็ที่อุบลก็ไปซ้อมที่นั่นเลยใช่ไหมเพิ่งไปไฟต์แรกหรือว่าไง
ครับผม มาไฟหนึ่งแล้วครับ
แล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ออรี่หยกมงคลเพชรมงคลครับ
ก็คือเพื่อนพี่เพื่อนในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ16ครับ
สูงเท่าไหร่
160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคีเลียนเนาะเคยต่อยคีเลียนไหม
ไม่
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมันต่อยคีเลียนยัง
ก็มวยเขาครับ
เอาวันนี้มาเจอคีเลียนนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ตามเกมครับ
ก็ตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยก็ไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
โคชิครับ
ไปไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
111ครับ
111วันนี้ต่อย112
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่.2ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็ยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมหมอชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
50-60ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีครับ